สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอย ลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันวันนี้รอบของวันพุธที่สามพฤษภาคมนะครับวันพุธมีแนวทางลาวพัฒนาเนาะห้ามเผลอห้ามพลาดทีเดียว ก่อนจะพบแนวทางพุธที่พุธที่สามพฤษภาเรามาสรุปแนวทาง วันที่สองเนาะใครเฮงไก่ปังทั้งสี่หน่อยกับรัฐไทยครับ อ้าวมาเริ่มที่รัฐไทยก่อนแล้วกันครับรัฐไทย แม่ให้สองให้แปดก็ หนึ่งแปดมาหนึ่งเก้าเนาะทั้งออมสินและก็ไทยมาหนึ่งเก้า ส่วนล่างไทยมาศูนย์หนึ่งเก้าเนาะออมสินมาเก้าเก้าหนึ่งแปดห้า ไทยมาศูนย์หนึ่งเก้าหกห้าเป็นไงตายจ้ะไทยรอบนี้ก็ พลาดไปเนาะแต่ในกลุ่มของรัฐไทยนะครับในกลุ่ม ในกลุ่มในกลุ่มฮานอยของรัฐของแอดมินเนาะในกลุ่มฮานอยของพอพารวยแอดให้หนึ่งเก้าตรงๆตัวเดียวเลยเนาะอ่าให้หนึ่งเก้าด้วยเนาะก็มีหลายคนปังนาทีสุดท้ายด้วยหนึ่งเก้าจากแอดเนาะอ้าวก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อกับรัฐไทยเอาไว้แก้มือใหม่เนาะกลางเดือน มาเฉพาะมาที่ฮานอยกัน เนาะเฉพาะกิจครับ แปดศูนย์หก ล่างห้าหนึ่งพิเศษครับหกเจ็ดสี่ล่างหกสามปกติครับแปดหกห้าล่างหกห้าปิดท้าย วี พี สองเจ็ดแปดล่างสามหนึ่ง เป็นไงฮะ โอ้โหแตกรัวๆเลยนะเห็นไหมวินเด่นวันนี้แตกไหมแปดหกห้า แปดศูนย์หกแตกรัวๆเลยวินเด่นวันนี้เนาะ เหนือสิ่งอื่นใดครับในรอบ ปกติเนี่ย นะเจาะห้าหกหกห้าบนกับล่างมาบนมาล่างเลยเนาะเสียแนบก็ฟันไปตรงๆเลยแปดหกห้าเนาะสามตัวเน้นๆใหญ่ใจก็สองตัวบนสองตัวล่างเน้นๆเหมือนกันโอ้โหมีแต่คนร่ำรวยก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะเด่นวันก็มาดีครับอ้าว ปังบุริเย่ไปครับหกสามหกห้า ห้าหก เจ็ดแปดสามหนึ่งเนาะอ้าววินแปดศูนย์หก แปดหกห้า ตามแต่พอดีหวยไม่เข้าไม่หลุดนะจ๊ะยังไงก็แนวทาง ดีก็บอกต่อและบอกกดไลค์กดแชร์ครับ มาดูแนวทางสี่นอยมัดรวมครับในรอบวันพุธที่สามพฤษภาคมเนาะแนวทางฮานอยมัดรวมสุดจอพิฆาตสี่นอยและลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาก็ดูในด้านซ้ายเนาะที่จะให้ไว้ก็เป็นแนวทางของวันจันทร์ที่หนึ่งที่ผ่านมาแหละนำมาใช้ในวันพุธเนาะก็ยังใช้ตัวเดิมนะครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะก็คงไม่ต้องอธิบายมาก อธิบายตัวสีนอยดีกว่านะเพราะว่าลาวก็อธิบายไปแล้วในรอบวันจันทร์ที่แล้วเนาะก็นำมาใช้ในวันนี้นะครับ มาเฉพาะกิจแปดสองพิเศษหกเก้าปกติสองสี่ วี ไอ พี สี่หกขออภัยร่วมความเลอะเทอะด้วยนะครับแอดเป็นคนลังเลอย่างนี้แหละบอกแล้วว่าเป็นคนลังเลโลเลโลเลลังเลก็อะไรอยู่ด้วยกัน กลับไปกลับมาอย่างนี้แหละครับอ้าวคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเลอะเทอะก็อยากให้เฮงให้ปังแหละเปลี่ยนกลับไปกลับมาอะไรที่ไม่มั่นใจเนาะ แม่อย่างเมื่อวานนี้ก็ปังเลยตั้งแต่พิเศษติดยัน วี ไอ พี เลยเนาะมารัวๆเลยโอ้โห อย่างปกติก็บนล่างเลยเนาะห้าหกหกห้าตัวเดียวเน้นๆเลยโอ้โหแขนแขนก็ดีใจนำเด้อเสียแนบปิดจ็อบไปยายใจปิดจ็อบไปเนาะคนละหมื่นสองหมื่นไปอ้าว ก็ยินดีนำกับคนที่มีตังค์เนาะจะได้ต่อชีวิตได้ สำหรับแอดเองเมื่อวานนี้ไทยกับ ฮานอยก็ขอพักเนาะเมื่อวานเนี่ยว่าเป็นวัน หวยใหญ่ก็พักดูเหตุการณ์บ้านเอ้ยเหตุการณ์ของหวยด้วยเนาะ <laughs> มานอกตารางเด่นวันครับสี่หนึ่งสองแปดครับสี่หนึ่งสองแปดเด่นวันนะครับสาวปุ้ยระวังนะเด่นวันเมื่อวานนี้ก็ มาดีนะครับแตกรัวๆเหมือนกันเป็นชุดเนาะ หกหกห้าห้าแปดแปดอ้าวจำไว้หกหกห้าแปดแปดให้เบิ้ลในวันพุธนี้เนาะอ้าวกำชับนะแปดนี่ทำยังไงก็ไปอ่านดูกันเนาะ หวังว่าจะเฮงจะปังนะครับขอให้เฮงให้ปังแล้วกันนะครับขอให้เฮงให้ปังทั้งสี่หน่อยและลาวและลาวแล้วกันเนาะ ยังไงก็เย็นย่ำนำร่ำรวยกันต่อครับขอบคุณที่ติดตามผมที่รับชมอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามพอพารวยหรือ เรียว Facebook ที่แอด โพสต์บ่อยๆเนาะช่วยฝากติดตามด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจให้แอดดันขึ้นมาในปังๆด้วยกันเนาะจะอยู่ด้วยกันนานๆสวัสดีครับ